ครับสวัสดีครับ จาก Boytoyrc นะครับ ดอทคอม นะครับ วันนี้ test DJI Mini ทู นะครับ DJI Mini ทู ส่งคุณทัชในนะครับ อ่าไปจังหวัดนครนายกนะครับ โอเคนะครับลำนี้ก็ถือว่าสภาพก็สวยๆนะครับ สวยงามอยู่นะครับ ก็จะมีร่องรอยแค่นี้นิดๆหน่อยๆนะครับ มีจุดตรงนี้แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับเริ่มต้น take off นะครับ
Take off. Home point update.
โอเคนะครับ อ่าทางด้านล่างนะครับ อ่าโอเค สวัสดีครับ อ่าผมจะนี่นะครับ ใช้ภาพสะอาดพันแปดสิบนะครับสามสิบเฟรมนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ความสูงอยู่ประมาณ อ่าเนี่ยครับ อยู่พอๆกันนะครับสูงอยู่ห้าสิบสามนะครับ ไกลอยู่ห้าสิบเอ็ดนะครับอ่ะผม zoom in นะครับ โอเค zoom out อ่า stop record นะครับ อ่า ภาพนิ่ง อ่า โอเคนะครับ ต้องนะครับ ดาวกล้องลงมาหน่อยนะครับ มันจะได้นี่อ่านะครับ มันจะมีแสงหน่อยนะครับ อ่าใน record ไฟล์ที่สองนะครับ อ่าสายมันจะ delay นิดนึงนะครับ อ่า stop record โอเคนะครับ อ่า นะครับ อ่า นี้ อ่า เป็นภาพนิ่งนะครับ โอเคครับ อ่า อ่า เดี๋ยวลอง zoom in zoom out ตรงนี้ดูนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ซูมปึ๊บ อ่า ซูมมาครับ ชัดแจ๋วนะครับ zoom in zoom out นะครับ นะครับ มันสัญญาณ อาร์ ซี มันจะกวนนะครับ เพราะผมบินตรงบินในเมืองนะครับ อ่า นะครับ มันก็จะกวนนิดนึง โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวผม return to home นะครับ เนี่ยครับ สัญญาณ อาร์ ซี เห็นไหมครับ มันเป็นสีแดง โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยว return to home เลยนะครับ
Return to home.
นะครับ ต้องคอยดูสัญญาณตรงนี้ตลอดนะครับ เนี่ยครับ สัญญาณเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ สัญญาณตรงนี้จะคอยบอกนะครับ นะครับ
Landing.
อ่านะครับเวลา return home เราก็จะสามารถกันได้นะครับ โอเค อ่ะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ Stop Return to Home นะครับ อ่านะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างนะครับ มันจะคอยกันกันหนีหรือว่ากันวัตถุนะครับ อ่า ครับ เรียบร้อยครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับ